สวัสดีค่ะครูบุตรนะคะ จริงๆแล้ววันนี้ก็ดึกแล้วเหมือนกันเตรียมจะไปอาบน้ำแล้วก็พักผ่อนนะคะแต่ว่ามันนอนไม่หลับเนาะแล้วก็อยากจะมาแบ่งปัน Essential Oil นะที่ครูบุตรได้ใช้นะบอกเลยว่าตอนนี้ครูบุตรใช้ Essential Oil เนี่ยดูแลตัวเองดูแลสุขภาพเนาะพูดง่ายๆว่ามันเป็นมิติใหม่แห่งการดูแลสุขภาพ เราไม่ทานยาเราไม่เอาสารเคมีเข้าไปนะคะเพราะว่าถ้าทานสารเคมีเนี่ยมันรักษาเฉพาะคือเราถ้าเราเป็นเจ็บป่วยจริงๆเราถึงใช้คือระงับเขาเรียก ปัจจุบันเลยเนาะแต่ถ้าเรายังไม่เป็นอะไรมากเราก็มาดูแลตัวเองด้วย Essential Oil นะครูบุตรเนี่ยดูแลต้องเรื่องกับแล้วเรื่องการขับถ่ายเรื่องการนอนไม่หลับเรื่องผิวพรรณ หลายๆอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับฮะกรดไหลย้อนอะไรเนี่ยคือมันเปรียบเหมือนยาสามัญประจำบ้านเลยนะครูบุตรมีอะไรก็เอามาใช้แล้วยิ่งเราเรียนรู้นะว่าสรรพคุณของแต่ละตัวเนี่ยมันช่วยได้ยังไงจริงๆอ่ะบอกเลยว่านะคะ Essential Oil ก็คือน้ำมันจากพืชนะพืชเนี่ยบอกเลยว่าดอกจากต้นจากรากจากอะไรต่างๆของของของพืชนะคะก็สกัดออกมาเนี่ยหลายๆอย่างก็เอามาสกัดก็มีสกัดเย็นสกัดด้วยไอน้ำแล้วก็ด้วยวิธีที่เขาเรียกนะฮะ เอากระบวนวิทยาศาสตร์ไปจับเลยเนาะแล้วก็วิธีการปลูกก็เหมือนกัน ปลูกแบบออร์แกนิกไม่มีสารเคมีเนาะเขามีคนไปควบคุม และก็วิจัยเกษตรกรนะว่าคือดินเนี่ยต้องใช้แบบไหน สภาพภูมิอากาศต้องแบบไหนก็ปลูกพืชพันธุ์นั้นดีพูดง่ายว่าเขาละเอียดมากกับการดูแล พืชแต่ละอย่างเนาะแล้วมาส่ง ผลดีกับเรามารักษาร่างกายเราเพราะบอกเลยว่าน้ำมันจากพืชเนี่ย มันเป็นน้ำมันที่จำเป็นของพืชถ้าพืชเขาไม่มีน้ำมันหล่อเลี้ยงเนี่ยคือพูดง่ายเขามีน้ำมันสำหรับอะไรฮะป้องกันแมลงป้องกันโรคอะไรต่างๆซึ่งไม่ให้เขาอ่ะไม่ให้เขาตายเนาะ เรากับพืชเนี่ย บอกเลยว่าเซลล์น่ะมันมันเข้ากันได้แล้วเราก็จริงๆเราก็ทานพืชอยู่แล้วยิ่งคนไทยก็รู้จักสมุนไพรกันมาดีนะไม่ว่าจะคนไทยไม่ว่ายุโรปต่างๆก็รู้จักสมุนไพรกันมาดีใช้กันมาดึกดำบรรพ์ยาวนานต้องสมัยโรมันอ่ะแล้วก็ กรุงกรีกใช้กันมายาวนานเนาะแต่ว่า doTERRA เนี่ยเขาก็เอาศาสตร์เก่าๆแต่มาเข้ากระบวนการวิทยาศาสตร์นะ ทำให้มันเป็นเขาเรียกฮะ ออร์แกนิกแล้วก็ pure เอามาให้พวกเราดูแลตัวเองเนาะไม่ว่าน้ำมันเนี่ยหนึ่งหยดเนี่ยสามารถนะเอามาดูแลตัวเราได้ มันคือคือเราใช้น้ำมันเนี่ยมันก็เหมือนเราทานข้าวดูแลตัวเองแต่น้ำมันเนี่ยเขา คัดสรรอย่างดีแต่ละตัวเนี่ยเอามาดูแลสุขภาพเรายังไงเนาะ ครูบุตรก็มีความประทับใจมากๆเพราะว่าเรายิ่งเรียนรู้เรายิ่ง หลงรักพูดง่ายว่าต้องกับหัวจดเท้าเช้าจดเย็นเนี่ยครูบุตรก็ใช้ออยมาดูแลตัวเราเนาะ อ่าแล้ววันนี้เนาะก็อยากจะมาบอกว่าวันนี้ครูจะมาแนะนำเรื่องอะไรฮะดูแลเรื่องหุ่นเรานิดนึงคือไม่ใช่แบบหุ่นหุ่นดีขนาดนั้นแต่ว่าถ้าอายุมากเนี่ยถ้าอ้วนมากเกินไปมันก็จะมีผลโรคอื่นตามมาเนาะไม่ว่าจะเป็นเบาหวานหรือไขข้อหรืออะไรเจ็บปวดต่างๆเนี้ยนี่เราก็มาดูแลตัวเราเองหนึ่งเรื่องการขับถ่ายให้ดีนะเรื่องอะไรผิวพรรณอะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่าเรื่องที่ว่าไขมันไขมันเนี่ยสำคัญมากเนาะแต่ครูบุตรนะก็ตรวจไปหาหมอประจำแต่ไม่ได้ ทานยาเนาะไปเช็คระบบตัวเองนะครูบุตรไม่เป็นคอเลสเตอรอลไม่เป็นเบาหวานไม่เป็นอะไรทั้งสิ้นแล้วบุตรก็ไม่ค่อยทานยาไม่ทานยาเลยดีกว่าเนาะครูบุตร anti มานานแล้วแต่ก่อนก็เคยทานยาแล้วไปศึกษาว่ามันเป็นยังไงเลยบุตรไม่ทานก็มาหันมาดูแลตัวเองจากธรรมชาตินะคะแล้วก็บอกว่าพอมาตรงนี้มาเจอ Essential Oil ของ doTERRA เนี่ยเรายิ่งประทับใจเรายิ่งศึกษาบริษัท ศึกษา founder ศึกษากระบวนการเรายิ่งมีความประทับใจมากเนาะวันนี้ก็อยากจะมาแนะนำเรื่องการลดเซลลูไลท์หรือไขมันก็ต้องบอกแนะนำตัวเองนิดหนึ่งครูบุตรนะเป็นข้าราชการบำนาญเนาะเป็นคุณครูค่ะแต่ก่อนสอนหนังสืออยู่เนี่ยเราก็ปล่อยอ้วนมากไม่ได้เพราะเราต้องนุ่งทับแล้วเด็กมันก็มองอยู่นะแต่พอเกษียณมาเนี่ยเราทำตัวตามสบายเลยอยากจะตื่นจะนอนจะกินตอนไหนปรากฏว่ามีคนเริ่มล้อว่า ตกน้ำไม่เป็นไรมีห่วงยางเนาะบางคนก็บอกว่านะเป็นคนเกาหลีพุงน้ำนม ทีแรกก็สนุกเนาะแต่พอมากๆเฮ้ยมันเริ่มเอ๊ะเราก็เริ่ม หันมามองตัวเราเองว่าเราจะทำอะไรดีเนาะปรากฏว่าครูบุตรก็ได้มาศึกษา Essential Oil ตรงนี้นะก็บอกว่ามันดูแลสุขภาพเกี่ยวให้เราแบบว่าไขมันลดน้อยลงเนาะแล้วก็ ลดห่วงยางแล้วก็ลดเซลลูไลท์นะคะคือพูดง่ายว่าถ้าเราไม่มีไขมันหรืออ้วนเกินไปเนี่ยเราก็จะไม่เป็นโรคอื่นตามมานะคะไม่ว่าจะเป็นเบาหวานหรือไขข้อต่างๆเนี่ยเราก็ต้องดูแลตัวเองนะคะก็อยากจะแนะนำนะคะตัวนี้ค่ะ Smart and Sexy เนาะชื่อดูดีมากเลยนะคะครูบุตรทานมาแล้วสามขวดนะแต่ตอนนั้นยังไม่ค่อยเห็นผลนะแต่มันจะลดพวก เขาเรียกที่เราเรียกอะไรเขาเรียกเม็ดสาคูเนี่ยพอกดไปแต่ก่อนมันจะใหญ่ๆมันก็เหลือน้อยลงนะแล้วก็รู้สึกว่าไอ้ไอ้เนี่ยมันจะกระชับตัวมากขึ้นนะครูบุตรก็ทานตอนนั้นคือทานแบบไม่มีวินัยค่ะก็อ่าก็แบบอะไรฮะทานตอนเช้ากลางวันเย็นเขาบอกให้ทานอย่างละห้าหยดก็ไม่ได้ทานตามเช้าขึ้นมาอาทานกลางเย็นกลางวันก็ไปไหนไม่รู้กลางคืนนะกลับบางทีกลับจากไปไหนก็บางทีก็ลืมนะคะแต่มันก็ได้ผลนะคะแล้วก็ตัวนี้บอกเลยว่ามันจะช่วยเรื่องกับระบบการย่อยอาหารนะคะแล้วเวลาทานเนี่ยเขาบอกว่าให้ทานก่อนมื้ออาหารสักระยะหนึ่ง มันแล้วเรามันไม่ทำให้เราอะไรกับสุขภาพอย่างที่คุณบุตรพูดแล้วว่า Essential Oil มันคืออะไรเนาะมันเอามาดูแลสุขภาพมาปรับความสมดุลให้เรานะคะ อันนี้คือ Smart and Sexy นะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Grapefruit ก็คืออ่าจากพวกส้มนั่นเองนะคะก็ช่วยระบบการย่อยเหมือนกันนะ แล้วก็มีตัวอื่นๆเกี่ยวกับดูแลผิวอะไรมาเพิ่มแต่ตอนนี้จะเน้นเรื่องกับเอามา ลด หุ่นเราเนาะก็คือตัว Grapefruit นะคะอีกตัวหนึ่งขาดไม่ได้คือตัวนี้ Lemongrass ก็คือจากน้ำมันจากตะไคร้นั่นเองนะ ก็บอกเลยว่า ก็ช่วยระบบการย่อยนะ แล้วก็มีส่วนอื่นสามารถไปทำอย่างอื่นได้เยอะแยะ แต่อันนี้จะเรามาพูดถึงเรื่องว่าเราจะเอามาทาน เพื่อลดหุ่นเราเนาะ เพื่อทำให้ไขมันไอเซลลูไลต์เซลลูไลต์ต่างๆเนี่ยมันยุบลง แล้วก็บอกว่าขูดทานไปแล้วแต่ก่อนทานแบบไม่มีวินัยนะสองเดือน ตอนหลังพอ มาฟังแล้วก็มาศึกษา ว่าสามตัวนี้นะ มันช่วยได้จริงสามตัวนี้มันช่วยได้ ตัวนี้ตัวยังมีขวดไปไหนอันตัวนี้นะ ตัวนี้ สามตัวเนี้ย อันนี้ขวดเปล่าอยู่เป็นนะ มันก็ช่วยได้จริงนะขูดก็ทานทุกวันตอนนี้มันหมดก็จะมาดูจะมาอธิบายฟังว่าขูดทำยังไง แต่ก่อนก็ใหม่ๆก็ เอาน้ำอุ่นมาเนาะแล้วก็หยดอย่างละห้าหยดแล้วก็ดื่ม ตอนนี้บางทีมันก็ยุ่งยากบางทีเราต้องออกไปข้างนอก แล้วบางทีมันก็ลืมนะมันก็ต้องไปเอาน้ำอุ่นหรือน้ำตาลมันไม่ค่อยสะดวกครูบุตรก็จัดโดยการวิธีใส่ แคปซูลนะใส่แคปซูลนะฮะเนี่ยก็ทำไว้นะฮะก็ทำหมดหมดหมดไปแล้วนะฮะ อ่ะซองหนึ่งอันนี้ก็ทำไว้ใหม่นะคะก็จะทำให้ดูทำยังไงนะฮะอ่ะอันนี้แคปซูลนะอันนี้ขูดมีที่ดูดตรงนี้นะความจริงก็มีสลิงแต่ไม่ก็เอาอันนี้มาเลยนะฮะเปิดตอนนี้วิธีการเปิดขวดก็เปิดเนี่ยเปิดง่ายๆนะฮะเปิดขวดเราต้องงัดขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหมขึ้นมาแล้วก็ตั้งไว้นะคะ อันนี้คือ Smart Accessory อันนี้คือตัว Grapefruit นะคะก็เปิดไว้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเรียงนิดนึงเดี๋ยวจะหกอีก <laughs> อันนี้ก็คือ Lemongrass เนาะ นะคะก็อย่างนี้ฮะเราก็มีแคปซูลอันนี้เราก็ซื้อมานะมันเป็นแคปซูลผักเนาะแต่อันนี้ก็ทำจากข้าวโพดจริงๆถ้าของเมืองนอกมันจะเป็นผักจริงๆนะแล้วก็ใช้อันเนี้ย ดูดมางี้เลยนะฮะแล้วก็หยดไปห้าหยด หนึ่งสองสามสี่ห้า อ่ะปิดเข้าไปเอา Grapefruit นะคะก็ หนึ่งสองสามสี่ห้าไปนิดหนึ่งเนาะ อันนี้ Smart and Sexy หนึ่งสองสามสี่ห้านะคะเสร็จแล้วเราก็ ปิด ค่ะ เนี่ย ทานง่ายมากเลย เข้าแล้วเรียบร้อยเลยบอกว่าสุดยอดมากๆ แล้วเดี๋ยว อีกครึ่งเดือนเนาะก็จะบอกว่ามันลดยังไงบ้าง บอกเลยว่าตอนนี้นะ ต้นขานะ ไอ้เซลลูไลท์ก็ลดไป ต้นแขนลดไป แล้วก็เอวลดไปหนึ่งนิ้วนะ ห่วงยางหายไปค่ะ แต่เหลือแต่หน้าท้องนิดหน่อยเนาะ ก็บอกว่าแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ให้ดูอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันครั้งใหม่นะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe อ่าให้บุตรด้วยนะคะ